เขาก็ไป
โอ้
งานแต่งไอแอนแล้วก็ไป
ตายแล้วตายแล้ว
นี่
อู้ตายแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จไปแล้วหนึ่งค่ะพี่น้อง
ต้องดม
เสร็จไปแล้วหนึ่ง
หอมไหม
ผม
หอม โอ
โอ้ย้เฮ้ย
ย แอะให้ไปกินไหมล่ะลูก
เขียดเด้อ
โอเคก็เกลียดได้ด้วยของ
ไม่
อย่าเอานะลูกไม่อมนะไม่อมนะอย่าอมนะลูกนะมันสกปรก
เออ มาไม่
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
มันโดนมันปาดคอ
ไม่เอานะ ใครนิสัยไม่ดียายไม่พาไปนะ
มันดิบ มันดิบมันดิบ
สว
สวย
ไม
ยสวย
่
สวยกว่านี้จะมีอีก
ไม่ โอบไป
สวยตรงไหนโอ้
โอบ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 
อ้วนตรงไหน
โอบนี่โอบโอบ
อบเหี่ยวแล้วอบต้องไปเอาน้ำมาใส่อบแล้วน่ะ
เหนียวมาได้
อ้วนตรงไหน ใครเขาว่า ขนาดแม่ใช้เด็ดพริบ10 เม็ด ฉันยังเด็ดเกิน
11
11 เม็ด เด็ดเกินไป11 เม็ด แซมแมนเพิ่นงาม
เนาะ
<laughs> แซมแมนเพิ่นงาม
ละ
อุ้ยได้ผลน่ะเขียดจ้าแม่
เออ
เฮ้ยเขียดจ้ายังไม่ได้ผลไว้เถอะแซมแมนเพิ่นงาม
เออเจ็บ
โอ้เจ็บนั่นแซมแมนเพิ่นงามเนาะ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 
บังเลย
นี่ ว่าจะเล่นเขียดของมานายแท้
ปวดขา
เออ โอบนี่แล้ว
แซมแมนเพิ่นงามเนาะ
เอ๊ะมันนี่สีขา
แซมแมนเพิ่นงามเนาะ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 
เหลี่ยมมัดออก
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
ตายแล้วตายแล้ว
อ้วนตรงไหน ใครๆเขาว่า นี่บักตัน
ตายบีกินเขียดดิบหรอก
อยากกินลิงเอง อยากกินปอกกินเอง มือยังไม่ว่าง
ใส่ถุงมือเจ้าก็ได้
เออ
ใส่อย่างนี้
เลือด
ว้ายว้ายว้ายจะสีก
โอ้ยอย่าเฮ็ดเถอะกลัว
น้อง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 จ๋าอย่าไปสีกเขาลูก
วัว
โอ้ยกลัว เอ้ยกลัวเฮ้ยกลัวมา
ว้า ว้าว
กลัวยังกลัวยัง สงสารสงสารเขาไหมสงสารเขาไหมลูกสงสารเขานะ
จะไปหน่อย
อย่าทำเขานะอย่าทำเขานะลูกสงสารเขา สงสารเขาหน่อย
เกี่ยวมันต้องไหนมัน
เออ
สงสารเขาหน่อยสงสารเขาหน่อย
สับยายแอน